กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้มาพบกันอีกแล้วเนาะกับซ่องสาวไกสาวลาวเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้องแต่ว่าแดดออกเนาะแดดแห้งอะไร ประมาณแปดโมงนี่แหละพี่น้องแต่ว่าแดดแดดเนาะ เฮาก็สิมาเฮ็ด สวนครัวเฮาเนาะพี่น้องแม่เห็นศพมือเฮาบ่ เจ๊ เจ๊ ไม่ใช่แม่
แล้วอยู่ขี้ดินกู
เออตกไอ้เนี่ย มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ด สวนเนาะพี่น้อง สวนผัก เฮาก็บ่ได้เฮ็ดอยู่ไกลดอกเนาะอยู่ใกล้ๆเที่ยงนี่แหละ นี่ กำลังขุดลักแล้วก็พังลักเนาะ สิเฮ็ดสวนหมากพริกสวนผักเนาะพี่น้อง ใหญ่เติบห้องหนึ่งเนาะ เฮ็ดต่อแต่เฮือนลงมาเอาห้องเฮือนหนึ่งพี่น้อง สิมาพังลักเนาะพี่น้องนี่ คือขุดตื่นแท้ ตอนนี้เฮาก็สิพังกันเลยเนาะพี่น้อง พังลักก่อนเนาะจะสิมาตีหาว แดดแดด ยังเศร้าอยู่ก็แดดแดดเราเอ้ยเหือย่อยเหือยังเลย ฮักกะพังได้ สี่ลัก เฮามาเฮ็ดสวนกับพ่อกับแม่เนาะพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าสิเข้าเมื่อนอนบ้านแล้วเนาะอีกบ่ดนก็ได้ แม่เพิ่นสิเข้าเมื่อนอนบ้านเนาะพี่น้องแม่พ่อก็อยู่นอนนาผู้เดียว เผางัวเนาะ เฮาก็เลยเร่งเฮ็ดสวนเนาะพี่น้องเฮ็ดให้แล้วไวๆแล้วก็ปลูกผักปลูกหยังแล้วก็เข้าเมื่อบ้านเนาะเที่ยวออกมาหดเอา เพราะว่าบ่มี ไฟฟ้ามันก็ยากเนาะเฮาสิอยู่นาก็ได้ลำบาก
พุทธว่างนี่
ตอนนี้สาวไกก็พังแล้วแล้วเนาะพี่น้อง พังอ้อมไปเลยเนาะไปต้องเท่าไรลักสาวปลายลักผู้ประจักษ์ คุด แซมใส่อีกเนาะพี่น้องให้มันถี่ เพราะว่าลักเขายังเหลือหลายเนาะ ก็เลยที่แซมใส่อีก ดินกับแข็งเนาะพี่น้องเพราะว่าดินทมหวัง เพิ่งบ่ได้เพาะปีกายนี่บ่
อืม
ปีกายนี่พี่น้องก็เลยจะแข็งแน่เป็นดินดินดาก ปนดินทรายเนาะ
รถของ ครับใช่ แล้ว หลบอยู่ นี่นี่ อ่าใส่ดูนะ
มาทมตัวที่สองอีกพี่น้อง ตัวที่เฮาซักเลียนกันไปสิเนาะ เลียนแซมอีกเทื่อหนึ่ง จนเบิดลักพุ่นแหละ จังสิเอาอัน หนังมาอ้อมเนาะพี่น้อง เพราะว่า ป้องกันไก่นำเนาะ เลี้ยงไก่อยู่นะ เมฆบ่มีจะก้อนเลย ทั้งแดดทั้งเมื่อยเนาะ พ่อเพิ่นเป็นคนคุดเนาะพี่น้อง คุดแห้งสิเมื่อย ใส่แห้งอีก ขนาดตำนี่ยังใส่แห้ง อ่ะตอกตอกตอก อืม อย่าเห็ดมันนะนะฮะ ให้ชีตอกให้มันลง เอาขี้ดินใส่แล้วก็ตอกอัดโลด ให้คู่รักเพิ่นเฮ็ด สิแล้วแหละพี่น้อง พังรักเนาะ จัดการสองเท่า <laughs>
เปิดสิบ่
ปูทางหลัง <laughs> มีการยิ้มหวาน
ยิ้มหวานยิ้มหวานสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนมาเฮ็ดหัวนำกันเด้อ
น่ะใส่ซื่อๆบ่ได้นะมันต้องทางจุกลงไปโลด <laughs>
สูง
สูงก็อย่ามันกว่า สูงก็บ่มีลิกีหยังดอก
ต้องรักพอดีโลด
แล้วแล้วพี่น้องนี่พังรักบาดนี้ ต่อไปเฮาก็ สิเฮ็ดหยัง มัดฮาวบ่แม่
ตัดไม้
มัดฮาวเนาะ ถ้าเบิ่งอีก ตอนขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้อง ว่าสิ เฮ็ดแนวใดเนาะเพราะว่าเฮามัดฮาวก็ยังบ่ทันได้ไปตัดไม้ตัดหยังเลย สำหรับคลิปนี้สาวไกก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวไกสาวลาวในเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวไกสาวลาวเด้อพี่น้องสบายดี